กินร้านนี้ครับกระเพาะปลานะเปิด 24 ชั่วโมง
นะสั่งคนละสองอย่างได้ไหม
กระเพาะปลา
ทำไหวป่ะทำไหวป่ะ
ใส่ไข่เยี่ยวม้าดูดิ ไม่เคยเจอกระเพาะปลาเขาใส่ไข่เยี่ยวม้าไว้ให้นี่กระเพาะปลาหม้อเดือด มันมีหลายอย่างหลายอย่างไงวะเนี่ย เดี๋ยวโอ้โห
ชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไร
ที่ร้านกระเพาะปลาน้ำแดง
เขาปลาคนรวย
นะ
ชื่อร้านเขาปลาคนรวยกินแล้วรวยร้านเนี้ย
เออ โอ้ยสุดยอด
รวยชากินเนี่ยได้ไกลเลยนะ
กินอีกแล้วเช้านี้นี่ร้านกระเพาะปลา มีไข่เยี่ยวม้าด้วยโอ้โหสุดยอดนี่ครับโอ้โหมาแล้วครับดูกระเพาะปลาใส่ไข่เยี่ยวม้าเคยเห็นที่ไหนแม่ดูดิ
เลยใครรับประทานน้ำ
นี่ปูด้วย โอ้โหสุดสุดสุดเดี๋ยวกินกันว่าวันนี้มากินกระเพาะปลาที่ปานครับ ร้านนี้เด็ดเลยโยนน้ำขอพริกไทยเลย ดูดิหน้าตาแม่ง ใส่ไข่เยี่ยวม้าครั้งแรกยังไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน นี่ดูดิการเขาให้ช้อนกับส้อมมาด้วยนะดูดิ ชิมน้ำก่อนดีกว่า ไม่ได้อยู่ โอเค นี่ไข่เยี่ยวม้าเหมือนเดิมนะ เป็นเพาะปลา โอเค นี่ครับร้านนี้เพาะปลา ปลานะครับดูมา